มดเพลี้ย มากวนต้นผัก มีวิธีเฮ็ดง่ายๆ ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรครับ เพื่อนๆพี่ เอฟ ซี พอปัญหาคือกันกับผมบ่ครับ นี่ ปลูกมะเขือปลูกผักแล้ว มีเพลี้ยมารบกวน วันนี้ทางช่องปิ่นปันเกษตร มีเทคนิคดีๆครับ มาทำการ กำจัดเพลี้ย ได้ แบบตายหมดเลยนะครับ โดยการใช้น้ำมันพืชครับ ไปชมกันเลยครับว่ามีวิธีการทำยังไง ไปกันเลยครับ สำหรับสูตรของปิ่นปันเกษตร นี่เลยครับ ใช้สองสิ่งนี้ครับผม ตัวหลักเลยก็คือเนี่ยครับ น้ำมันพืชครับ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ สามารถเอามาใส่ได้เบิดครับ เพราะว่าน้ำมันพืชประโยชน์ของเขาก็คือสิไปเคลือบตัวของเพลี้ย พวกไรแดงพวกมดพวกหยังสีเนาะที่มากวน อัน ที่ดูข้างต้นนั่นก็คือต้นมะเขือนะครับเนาะ พวกเพลี้ยแป้งไรแดงอะไรเงี้ย เราสามารถเอาตัวนี้ครับ มา ผสมแล้วก็นำไปฉีดได้ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับว่าวิธีการเฮ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างนี่ครับ ใช้น้ำมันพืชนะครับ ลงไปเลย สองช้อนโต๊ะครับเทใส่ในขวด น้ำอัดลม ประมาณหนึ่งลิตรนะครับขวดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรครับเหลือพื้นที่ไว้นิดหน่อยสำหรับการเขย่าเทลงไปเลยครับ อีกหนึ่งช้อนครับ นี่ เทลงไปเลย เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่า น้ำกับ น้ำมันพืชมันจะเข้ากันไม่ได้นะครับเนาะ ผมก็เลยมีตัวช่วยก็คือ เนี่ยครับ ซันไลครับซันไลเนี่ยจะช่วยไปละลายให้ตัวน้ำมันเนี่ยครับกระจายตัวในน้ำได้ครับ ใช้ในปริมาณเท่ากันนะครับผม สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน โอเคครับ เทลงไปเลยนี่ นี่ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ ใส่ไปหนึ่งช้อน น้ำมันพืช กับน้ำซันไลครับ น้ำซันไลจะไปช่วย ทำให้ เนี่ยครับน้ำมันที่อยู่ในขวดเนี่ยครับ กระจายตัวเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดฟองน้ำครับให้สามารถ กระจายตัวในน้ำได้ครับหลังจากนั้นก็ ปิดฝาได้เลยครับ หลังจากนั้นทำการปิดฝาเลยครับ ต่อมาก็ทำการเขย่าครับ เขย่าเขย่าเขย่า เนี่ยครับ จะให้เพื่อนๆสังเกตเห็นว่า ภายในขวดนี่น้ำมันกับน้ำมันพืชกับน้ำไก่ ไอ้น้ำยาซันไลต์เนาะครับสิเข้ากันแล้วก็จะเรียงเป็นตัวเป็นเม็ดเล็กๆครับ เป็นคืออัน เม็ดโฟมนะครับ แล้วฉีดไปมันก็จะไปเกาะตัวเพลี้ยครับ ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือในการใช้น้ำมันพืชเน้นนะครับให้เป็นน้ำพืชน้ำมันพืชใหม่เนาะ บ่ให้ใช้น้ำมันพืชเก่าครับ แล้วก็ การใส่นี่ ห้ามเกินสองช้อนโต๊ะนะครับ เหมือนกันกับ ซันไลต์ครับเพราะว่าถ้าเกินนั้นจะเฮ็ดให้ใบไหม้นะครับเนาะ โอเคครับหลังจากรอให้เข้ากันแล้วก็ไปฉีดกันเลยครับผม เอาครับผมมาฉีดกันเลยครับขอเน้นย้ำนะครับในการฉีด เน้นย้ำนะครับเด้อคือฉีด ให้โดนตัวของเพลี้ย เนี่ยครับ และแมลงโดยตรงเขาจะได้ตายนะครับผม ฉีดไปเลย นะครับ เนี่ย ฉีด ให้โดนตัวเพลี้ยครับน้ำมันเขาจะได้ไปเกาะแล้วจะทำปฏิกิริยาให้เขาตายได้ ครับ เนี่ยฉีดไปเลยครับนี่ เยอะเลย รับรอง มดเพลี้ยตายแน่นอนครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ครับช่องปิ่นปันเกษตรครับ ทดลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ผมเจอปัญหากับสวนของผมเองผมก็เลย มาทดลองเฮ็ดให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ดูสูตรเคล็ดลับได้ดีครับกับการใช้น้ำมันพืช กำจัดเพลี้ยครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องน้อยๆครับช่องปิ่นปันเกษตรครับ ครับมื้อนี้ไปแล้วครับฝากทดลองใส่กันน้ำเด้อครับผม ลองตายแน่นอนครับ